คานิว่าครบ 3 ปี เจษ -ไบเบิ้ลร่วมฉลองความสำเร็จ พร้อมเปิดตัวอาหารแมว 2 สูตรใหม่ คานิว่าภายใต้การบริหารงานโดยนายนิติพงศ์เลาหะวิศิษฏ์และนายจารุวัฒน์เลาหะวิศิษฏ์กรรมการบริหารบริษัทเพ็ท โปรเทคฟู้ดจำกัด ได้จัดงานคานิว่า Third Birthday Celebration ฉลองความสำเร็จ 3 ปีอย่างยิ่งใหญ่ รวมทั้งเพื่อเป็นการขอบคุณผู้บริโภคพร้อมเปิดตัวอาหารแมวคานิว่า 2 สูตรใหม่ถูกใจคนรู้ใจแมว กับสูตร Growth and Balance with Chicken and Egg เสริมสร้างการเจริญเติบโตและกล้ามเนื้อให้แข็งแรง และ Skin and Coat with Krill Oil and Salmon สูตรดูแลสุขภาพผิวหนังและเส้นขนค่ะ โดย2พรีเซนเตอร์ทาสแมว เจษ เจษพิพัฒน์ติละพรพัฒน์และไบเบิ้ลวิชภาสสุเมติกุล โดยมีนักแสดงสาวทาสแมว มารีเบอร์เนอร์ มาเซอร์ไพรส์ในงาน พร้อมนักร้องดังอิงค์วรันธรเปานิน วงแบม มาร่วมโชว์ในมินิคอนเสิร์ตสร้างสีสันท่ามกลางเหล่าบรรดาแฟนคลับอินฟลูเอนเซอร์และ KOL ที่มาร่วมงานกันอย่างคึกคักกันเลยทีเดียวค่ะ
รู้สึกภูมิใจนะครับก็คือตอนนี้คานิว่าทางแบรนด์คานิว่าไม่ได้เป็นแค่แบรนด์ไทยนะครับ แต่ตอนนี้แบรนด์คานิว่าเป็นแบรนด์ที่หลายประเทศทั่วโลกครับให้ไว้วางใจนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณร้านค้า ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่าน ขอบคุณอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ทีมงานนะครับ ที่คอยเดินทางมากับแบรนด์ตลอด 3 ปีที่ผ่านมาครับ
3 ปีจริงๆนะครับก็ความพิเศษนะครับของเราคือจริงๆแบรนด์คานิว่าเราต้องบอกก่อนว่าเส้นการเดินทางนะครับ ปีแรกคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับ แต่หลังจากที่เราอะครับมีการปล่อยเพลงคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมวไปนะครับ ก็ทำให้แบรนด์เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วปัจจุบันเองผมเชื่อว่าการที่ได้คุณเจตแล้วก็คุณไบเบิลเข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ของคานิว่านะครับจะช่วยตอกย้ำนะครับผู้บริโภคตอกย้ำความมั่นใจนะครับแล้วก็ภาพลักษณ์คานิว่านะครับในเชิงบวกมากยิ่งขึ้นครับ
เรามีทานเปิด 2 สูตรนะครับ เป็นที่พิเศษเลยในงานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็คือสูตรแรกก็คือเป็นสูตร Growth and Balance นะครับ เป็นสูตรที่สร้างกล้ามเนื้อเจริญเติบโตสำหรับแมวอายุ 2 เดือนขึ้นไปนะครับ แล้วก็บำรุงข้อด้วยครับ สูตรที่ 2 ก็คือเป็นสูตร Skin and Coat นะครับ เป็นสูตรที่บำรุงขนและผิวหนังนะครับสำหรับแมวทุกสายพันธุ์นะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมเป็นพิเศษเลยเพราะเราเคลือบผงปลาโอนะครับ โดยเฉพาะเลยสูตรของคานิว่าครับ
ยินดีมากครับ แล้วก็อย่างแรกเลยต้องขอชื่นชมทาง งานวันนี้ก่อนว่าแบบเรายินดีจริงๆ เพราะว่าผมก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่เรายังไม่มีงานเปิดตัวนะพี่เนาะแล้วเราก็เติบโตได้สำหรับผมถือว่ารวดเร็วมาก แล้วก็ สิ่งที่ผมชอบมากๆคือ goal ของพี่ๆ mindset ของพี่ๆที่ เน้นเรื่องของสุขภาพแล้วเน้นเรื่องของประโยชน์ของอาหารแมวเป็นหลัก ไม่ใช่ว่าจะทำให้อร่อยอย่างเดียว หรือว่าทำให้แมวชอบกินอย่างเดียว แล้วไม่ได้ส่งให้สุขภาพเขาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เลยชอบตรงนี้ตั้งแต่แรกแล้วแหละ เราก็เลย อยากทำงานด้วยจริงๆ พอมาทำงานด้วยจริงก็เลยรู้เลยว่าแบบโหเขาใส่ใจมากๆเลยครับในเรื่องของวัตถุดิบต่างๆ ที่จะมาทำอาหารแมวแต่ละสูตรที่จะออกมาครับผมก็ยินดีด้วยกับวันนี้ 3 ปีแล้วครับผมก็ เราจะโตกันไปเรื่อยๆนะครับ
รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับผมแล้วก็รู้สึกโชคดีมากๆเลยครับผม ที่ได้มาออกร่วมงานที่แบบสนุกๆแบบนี้ครับเพราะว่า มันเป็นครั้งแรกที่ผม ได้ทำอะไรแบบนี้นะได้ร้องเพลงต่อหน้าผู้คน แบบว่าอีเวนต์แบบ public แบบนี้ครับ
อ่า
ผมก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าโชคดีมากๆเลยผมเพราะว่าทางแบรนด์เนี่ยไอเดียหรือว่า philosophy ทางแบรนด์เนี่ยมันตรงกับ philosophy การเลี้ยงแมวของผมมากเลยก็คือว่าสุขภาพของน้องคืออันดับหนึ่งแล้วก็ แต่ละสูตรหรือว่าแต่ละไอเดียที่เขาคิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็น คือผมพูดเลยว่ามันเป็นความคิดที่ดีมากเลยเพราะว่า หนึ่งเนี่ย โซเดียมต่ำเนี่ยผมพูดมาสามรอบแล้ว แต่ว่าคือ แมวเนี่ยอาหารของมันนะโรคไตนี่เป็นแบบว่าโรคที่แบบว่า มันเป็นกันเยอะมากเลยใช่
เป็น ง่ายใช่
แล้วผมก็อยากที่จะเอาอะไรดีๆมาให้เขาเพราะว่าเราผูกพันด้วยกันอะไรเงี้ยก็ดีที่เป็นคานิว่าแล้วก็ดีที่เราเหมือนได้เติบโตไปด้วยกันเลยครับผม
จริงๆนะครับทางแบรนด์รู้และเข้าใจนะครับว่าทุกๆท่านนะครับที่เลี้ยงแมวนะครับอยากให้เขามีสุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอกนะครับแล้วก็อยากให้เขามีอายุที่ยืนนานหรือว่าพูดง่ายๆ คืออยากให้เขาอยู่กับเราไปนานๆนะครับฉะนั้นคานิว่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เรามีส่วนร่วมในการคัดสรรสิ่งดีๆ ให้น้องเขานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางเราเองนะครับก็ต้องขอฝากแบรนด์คานิว่าไว้กับทุกๆท่านในวันนี้นะครับเพราะว่าคานิว่าเนื่องในโอกาสครบรอบ 3 ปีวันนี้แบรนด์เราก็ยังใหม่มากๆนะครับในวงการนี้เราก็ยังถือว่าเป็น newcomer นะครับยังไงก็ต้องฝากแบรนด์นี้ไว้กับทุกท่านด้วย แล้วก็ ทางแบรนด์คานิว่าเองนะครับเราจะมุ่งมั่นพัฒนาสินค้านะครับที่ดีเพื่อน้องแมวของคุณและ ตัวที่ผู้คนที่เลี้ยงน้องแมวเองนะครับตามสโลแกนนะครับอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมวครับขอบคุณครับ